เช้านี้ที่สกลนคร คุณป้ากำลังพากันเตรียมโตพี่น้องเตรียมโตไปเฮ็ดอาหารเพิ่นสีผูกแขนผู้ใหญ่บ้านเนาะ ผู้ใหญ่บ้านเบิดเกษียณพี่น้องอยู่บ้านกรุงศรีตำบลนาเพียงอำเภอกุสมาจังหวัดสกลนครพี่น้องเอ้ย คุณพวกคุณป้าคุณลุงกำลังเตรียมเครื่องเตรียมของ เพื่อจะไปผูกแขนอำลาผู้ใหญ่บ้านเบิดเกษียณนะพี่น้องเนาะมื้อเช้าพี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่พี่น้อง ครับผม นี่ เฮ็ดบุญเป็นครั้งไอ้นั้นเพิ่นเฮ็ดบุญ เบิดวาระของเพิ่นพี่น้องเฮ็ดตามเฮ็ดตามคลองชาวอีสานเฮาขออนุญาตนะพี่น้องเด้อตายายเอ้ย กำลังกำลังฟังเทศน์อยู่พี่น้องเอ้ยแผนกนี้แผนกพ่อครัวแม่ครัวพี่น้องเอ้ย หนูพวก แผนกพ่อครัวแม่ครัวกำลังเฮ็ดอาหารทาต้อนรับแขก ตอนแรงบ่ได้มามาตอนเช้าเอาพี่น้องเอ้ย เด้อพี่น้องเด้อ หนูพวกได้อะไรมาทำบุญ
มาทำบุญมาผูกแขนผู้ใหญ่
ผู้แข่งพยาบาลเป็นอันวาระเบิดวาระเนาะครั้ง เกษียณบาทนี้เพิ่นสิเปิดรับสมัครเมื่อใดบาทเนี่ย <laughs> เริ่มบ่จักบ่
วันวันจันทร์นี่เหรอวะ
วันจันทร์นี่บ่ เออนี่พี่น้องเนาะกำลังเฮ็ดอาหารพี่น้องเลย โอ้พี่น้อง ลาบเนื้อพี่น้อง อันนี้เด้อพี่น้อง อาหารพี่น้องโอ้ถ้าต้อนรับแขกพี่น้อง โอ้แม่ครัวสั่งมาจากต่างประเทศผมได้แม่ครัว <laughs> ครับ ครับผม
ผู้จัดอาหารข้างใน
แม่ครัวแม่ครัวสั่งมาจากต่างประเทศผมพี่น้องเอ้ย ครับผม แผนกแม่ครัวกำลังห่อข้าวพี่น้องกำลังใส่ข้าวโอ้พี่น้อง โอ้กระตกใส่ข้าวพี่น้อง
โบราณโบราณ
สุดยอดพี่น้อง
พี่น้อง
รายการขนาด
เอิ้นไว้ไหน
กระโตกใส่เข้ากระโตกใส่เข้า โอ้ มาทางนี้แม่ครัวกำลังเตรียม ขออนุญาตขออนุญาต กำลังเตรียมอาหาร ผ้า โอ้เตรียมอาหารให้พระ สันสันเช้าด้วยเนาะสันเช้า เพื่อ เบิดวาระพ่อใหญ่บ้านเนาะแม่นบ่ยายอ๋อ
วาระเออ
เบิดวาระโอ้เขาเรียกทำบุญ ทำบุญให้พ่อใหญ่บ้าน
แล้วก็ผูกแขนเพื่อนพร้อม
ผูกแขนให้อายุมั่น
เออ
ทำบุญเลี้ยงพระแล้วก็ผูกแขนผู้ใหญ่เกษียณ
ไม่เกษียณ
อายุมั่นขวัญยืนโอ้อาหารเฮา
เกษียณ
มีฮอดลาบแล้วอีก ลาบแล้ว ได้การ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  ขออนุญาตขออนุญาต ทางพี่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  ผู้ใหญ่บ้านกำลังเทศพี่น้องเด้อสักครู่สักครู่ ผู้ใหญ่บ้านกำลังเทศ แม่ออกมาฟังเทศพี่น้อง เดี๋ยวทำบุญผู้ใหญ่บ้าน วาระพี่น้องเบิดวาระหกสิบปี ทำบุญให้อายุมั่นขวัญยืนตามเพศตามข้องตามประเพณี ชาวอีสาน พี่น้องสาวไทญ้อพากันเสิร์ฟอาหารพี่น้อง เป็นได้สวยบ่พี่น้อง มาซอยสาวไทญ้อย่ออาหารได้ดีเด้อผู้ใดก็ได้ วางเวียกวางงานก็ขอเชิญพี่น้องเลย เพื่อไว้ถ้าต้อนรับแขกเพิ่น มาผูกแขนนะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตอีกโอ้ยพี่น้องยังไส้กรุ๊บอยู่ได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ดูบ่ได้เศร้าพี่น้อง <laughs> ยังไส้กรุ๊บยังไส้กรุ๊บอยู่พี่น้องโอ้สุดยอดสุดยอด เพิ่นย่านพี่น้องบ่ได้อิ่มพี่น้องย่านพี่น้องบ่อิ่มเขา ก็พากันไส้เข้าเสริมพี่น้องเอ้ย เก็บบรรยากาศรอบนอกพี่น้องเอ้ย คุณป้าคุณลุงเพิ่นกำลังเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอาหาร เพื่อให้เพื่อให้คุณป้า คุณป้าคุณยายได้กินข้าวเช้านะพี่น้องเนาะ ทางพุ้น ครับผมโอ้คุณยายมาเอิ้นกินข้าวได้พี่น้องเด้อผมว่า <laughs> คุณยายเอิ้นกินข้าว ทางพ้นพอก็มาพี่น้องพวกทางพ้นก็ได้พอบ้านกรุงศรีเด้อพี่น้องเด้อมาคือกันพี่น้องเอ้ยพอบ้านกรุงศรี ก็เชิญมาผูกแขนผู้ใหญ่บ้าน เบิดวาระพี่น้องเอ้ย โทษเด้อโทษเด้อ คุณครูกำลังเสิร์ฟกระปุ้นสงสัยมักกระปุ้นแล้วคุณครูนี่ สงสัยมักกระปุ้น <laughs> คุณครูมักกระปุ้น <laughs> ได้อย่างนั้น <laughs> ให้อีกให้อีก <laughs> มีให้อีกเด้อพี่น้องเอ้ย ธรรมดานะ มาเด้อพี่น้องเด้อพอได้กินข้าวกินน้ำผ่านไปผ่านมาก็ได้ แถวบ้านกรุงศรีตำบลในเพียงอำเภอกุสุมาจังหวัดสกลนครพี่น้องเพิ่นใจดีแม่นพี่น้องเอ้ย ผูกแขนพ่อใหญ่บ้านครั้งสุดท้ายเพิ่นเบิดวาระเพิ่นเลยเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเฮ็ดบุญเฮือนพร้อมพี่น้อง ท่านปลัดก็ได้รับเชิญมาเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยท่านปลัดก็ได้ผอก็มาพี่น้องผู้ผอก็ได้ผู้ผอก็มาอสมอสมเสิร์ฟอาหาร สาวไทญ้อพี่น้อง รอบสายๆจักหน่อยพากันลงมือเด้อพี่น้องเด้อเด้อ พากันลงมือแล้ว มีลาบงัว ผัดกะหล่ำ ต้มขม ลาบสุกลาบดิบอาหารข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย นี่แผนกแม่ครัว ท่าเสิร์ฟ ท่าเสิร์ฟท่าเสิร์ฟ คนหลายพี่น้องคนหลาย ยาคูสันข้าวเอียบแล้วก็ พ่อไม่ออกชาวบ้านกับพากันซิมพากันกินนี่ก็ได้พี่น้องเลย ครับพ่อใหญ่บ้านกับพากันย่อบาทย่ออย่างไปให้ส่งหลวงพ่อเนาะพี่น้องเนาะ พอหลวงพ่อเพิ่นสั่นเข้าแล้วเรียบร้อยพี่น้องเลย สั่นเข้าแล้วเรียบร้อยกลับไปส่งหลวงพ่อ กลับวัดพี่น้อง ส่งหลวงพ่อกลับวัดหาแต่เฮียบ่ใหญ่ ย่างเลย
ฮอดวัดจะเอานะ
ทางพี่หลวงพ่ออยู่พี่บอกเขาคันพ้น ไปส่งอยู่พ้นพี่น้อง
แล้วไปเบิ่งหมูให้เนี่ยเด้อ
ครับครับเป็นอย่างอีก
มันอยากซึ่งแม่ใหญ่บ่อยากกินน้ำว่ะ
บ่โอ้มันขึ้น
ฮะ
มันขึ้นเลยเบอร์หา
จักแล้ว
ครับครับครับ กำลังเตรียมกำลังเตรียมไอ้ของ
สัญญางบุนี่
กำลังเตรียมของให้หลวงพ่อลงวัดเนาะพี่น้องเนาะ
ย่างไหนย่างไหน
โอ้ ให้ย่างไปวัดคือบ่
ย่างบ่
ย่างเลยพี่น้องย่างเลย พาฟันเพี้ยนเป็นเวียนอีกเลยเนาะ กำลังเตรียมกำลังเตรียมไปน้องใกล้แล้วใกล้แล้วจะนอนกับผูกแขนเพิ่นพี่น้อง ผมพอคนฟ้าวพี่น้องก็เลยที่ผูกคอผูกแขนไปก่อนพี่น้องเลย ผูกแขนในวาระพ่อใหญ่บ้านเบิดเกษียณ บ่แม่นเบิดอายุการนะพี่น้องเบิดเกษียณหกสิบปี มาว่าแล้วก็ได้ตาเสน่ห์กับที่คอผูกก่อนเนาะ กำลังเริ่มพิธีพี่น้องเลยกำลังเริ่มพิธีสักหน่อยสักหน่อย ดาว ผู้ใหญ่บ้านเป็นประธานจุดไฟเลย ทำพิธีเริ่มแล้วพี่น้อง พิธีเลยพี่น้อง
อวิกิตาจิตาปริตังมานันโต สักเยกเมจรูเปขิขิขารสัตเตจันดาริเตธนาสันติเกยังมุนิวะรวจนังสาธุโมเม สุนันโต วังขัด หลวงพ่อแดงและพระนั่งเป็นหมู่อยู่สุนลมสุนมา นั่งล้อมอยู่สุนลมสุนลมตาอ่อนสอนหุ่นลายลามบ่ได้พาดพากไปไกล รวมใจแต่ปากแต่โลกนั่นแหละ ยัง เป็น เป็นผู้ใหญ่ได้สังกัดอยู่หมู่หนึ่งบ้านกรุงศรีกิตติราธิคุณบุญข้างมากบทเบื้องยาคอยกระทำเพียรใจสถิตเสถียรธรรม ในภพเป็นนักปราชญ์เป็นหัว น้ำสมแผ่เมตตาเวทยาคมเป็นตกใบงามให้เป็นจานใบแกนให้เป็นแหวนสดใส สุขสลายเพื่อเที่ยวขอพระคุณรัตนตรัย
หมอควันไส้ยาคูเปิดน้ำให้ <laughs> หมอควันบ่มีมือเปิด
ความเก่าแก่ แห่งมง
เสิร์ฟน้ำแก้วกำลังเสิร์ฟน้ำแก้วพี่น้อง
ขอให้ผู้ใหญ่มีแต่ความสุขเกษมสำราญอยู่ทุกเมื่อทุกวันทุกยามตลอดทั้งที่สลาด
ทางคน คุณครูพันมา
มา นั่งอาตึงคุณ ว่ามาเดือควัน
มาเด้อขวัญเด้อ พี่น้อง เริ่มผูกแล้วพี่น้องเริ่มผูกแล้ว อ่ะมันไผ่ว่างเรียกว่างงานกลับมาผูกโขกผูกแขน
ปั้นเข้าแหมไข่เนี่ยปั้นเข้าไข่
ให้พ่อใหญ่บ้านนะพี่น้องเด้อ มันบดวาระพี่น้องมื้อนี้แล้วพี่น้องเลย
เออ พูดเลยนี้
หมดวาระหมดวาระผูกแขนพี่น้องเลย
ว่า
ต่อไปครับ
ควันนอนลาง
เอาหลวงพ่อผูกหลวงพ่อผูก
ท่านผู้ใหญ่ทั่วละกา โอ้ เสือควันทนลาวให้ไว้พาวอย่าอยู่นานอย่าอยู่นาน
สาธุ
ของมัดมือเนียนผู้แขนมาเป็นในกอง มือ
เด้อขันเด้อมาเด้อขวัญเด้อ มาเด้อขวัญเด้อ
เพิ่นมาเจ้าสีแกบเจ้าสีกาบไม่คมสันบ่ได้จับตีเจ้าดอกนาใหญ่เอ้ย ไม่ คม บ่ได้จับปากบ่ได้กามาเจ้า
แม่ครัวกำลังเก็บ กำลังเก็บพี่น้องเลย เฮ็ดได้กินแล้วก็เก็บพร้อมเนาะมาจบขนาดทบ้าน <laughs> จบขนาดจบขนาดเอาเอาสู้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  เอามากล้องค่ะที่ไปถ่ายให้กล้องมา วันอำลาวันอำลาวัดเกษียณ ผูกแขนม้วนคุบพี่น้องผู้ใหญ่บ้าน ม้วนคุบม้วนคุบ
มาผูกเอาผู้ไม่เนี่ย